สามสิบไร่ก็แล้วกัน
สามสิบเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้สามสิบไร่เนี่ยปัญหาเราเนี่ยแต่ละไร่นี่เยอะไหม
ครับ เยอะนี่ดูคุณดูเนี่ยสวนเนี่ยมันตายนึ่งเนี่ยไอ้ตรงสองแถวนี้ก็สิบกว่าต้นแล้วเนี่ย
คือเดินไปสุดนู่นนี่ได้กรีดไม่กี่ต้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอ่ะ
จำนวนแถวหนึ่งประมาณยี่สิบหกต้น ที่ตายนึ่งอยู่ประมาณนะหกต้นอย่างน้อย น้ำยางมันจะไหลดีที่สุด
อ่านะครับที่เห็นมาเนาะเพราะว่า
ที่เห็นมาในเฉพาะในสวนผมนะ
มันก็ใหญ่เนาะใช่ไหมพอใหญ่ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่าก็เป็นที่น่าพอใจนะเพราะว่านะจากที่ว่าเราไม่น้ำยางมันไม่ไหลเลยเนี่ย
อ่า
กลับมาไหล
ครับ
ถ้าของไม่ดีผมก็ไม่เชียร์
ครับ
แต่ว่ามาดูของจริงกันว่าเออถ้าได้ผลแล้วค่อยค่อยมาซื้อมาสนับสนุน
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับวันนี้พบกับพ่อหมอเช่นเคยนะครับพ่อหมอได้มีโอกาสลงมาติดตามแปลงที่จังหวัดสุราษฎร์ที่ลูกศิษย์มาทำไว้ของหนึ่งเดือนที่แล้ว เราจะมาท้าพิสูจน์กันนะครับกับสมาชิกนะครับหรือว่าเกษตรกรแถว อำเภอเวียงสะนะครับดูว่าต้นยางที่ตายนึ่งมีปัญหาน้ำยางไหลน้อยเนี่ยมันจะมีออกแก้ไขปัญหาพวกนี้เหล่านี้ได้ไหมมันจะออกให้เขาเห็นไหมจะไหลดีไหมไปดูกันนะครับมาเชิญ เจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะครับอยู่บ้านไหนอยู่ที่ไหน
อ่า ผมชื่อณรงค์ขนาบแก้วอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่งหมู่สี่ ตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้ก็มาวันนี้มาทดลองเป็นแปลงนี้เป็นแปลงที่สาม
ครับ
ในฐานะที่ว่าผมเป็นประธานอยู่ที่สหกรณ์สวนยางบ้านวังใหญ่
อยู่นี่นี่มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนครับ
อ่าสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนครับ
สองร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าปัญหาพวกยางตายนึ่งพวกอะไรเนี่ยมีหมดทุกแปลงไหม
มีทุกแปลงครับ
มีทุกแปลง
ครับ
โทษนะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยของท่านประธานใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านประธานเนี่ยแปลงเนี้ยมีกี่ไร่
แปลงนี้ มีสิบเก้าไร่ครับ
สิบเก้าไร่แล้วทั้งหมดทำกี่แปลงครับ
มีอยู่สามแปลง
สามแปลง
อีกแปลงในแปลงที่สองเดี๋ยวน้องก็ไปดู
ร้อยไร่เลยไหม
ไม่ถึง
<laughs> ถ้าทั้งหมดอ่ะงั้นไม่ถึงมีอ้อมแอมไว้ด้วยนะไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบไร่ก็แล้วกัน
สามสิบเนาะแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้สามสิบไร่เนี่ยปัญหาเราเนี่ยแต่ละไร่เนี่ยเยอะไหม
ครับ เยอะนี่ดูคุณดูเนี่ยสวนเนี่ยมันตายนึกเนี่ยไอ้ตรงสองแถวนี้ก็สิบกว่าต้นแล้วเนี่ย
คือเดินไปสุดนู่นนี่ได้กรีดไม่กี่ต้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าอ่ะ
จำนวนแถวหนึ่งประมาณยี่สิบหกต้น ที่ตายนึ่งอยู่ประมาณนะหกต้นอย่างน้อย ต่อแถว
โอ้
คิดดูต้องแปลงแปลงนี้มันมี มันมีอยู่สี่สิบกว่าแถว
ครับ
เยอะ
เอาสี่สิบคูณหกเข้าไปนะครับ
อ่า
โหเยอะมากเหมือนกันนะครับตัวนี้
เยอะเยอะเยอะ
ปัญหาเหล่านี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับวันนี้เนี่ยที่ท่านประธานบอกว่าถ้ามันดีน่ะจะโอเคเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เราจะมาดูนะครับว่ามันจะออกให้เขาเห็นไหม
อ่า
เราจะมาดูว่า
การที่ไปเสกคาถาไว้เนี่ยปีสามสี่ห้าปีสิบปีมาเนี่ยมันจะขลังไหมนะครับ
เอามาดูกันตัวแรกอ่ะเดี๋ยวจะให้พนักงานกรีดนะครับ
เอา ไอ้ไอ้อ่าภาษาอังกฤษครับ
นี่นะครับอ่าจะประมาณนี้เนาะ
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มไหลแล้ว
แต่ก่อนเห็นเห็นแต่ก่อนเห็นขนาดนี้ไหม
ไม่ไม่เห็น ไม่มีน้ำยางหรอกไม่พอ
มันจะมีแบบนี้นี่นี่แบบนี้
แบบนี้
มีแบบนี้เลยก็หยุดเลยแห้งเลย
อ่า นะครับ
นี่นี่น้ำยางเริ่มไหลแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืมนี่เริ่มไหลใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับก็คือว่ามันก็สร้างโดสไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าแต่ละต้น ไอ ซี ยู มันไม่เท่ากัน
ใช
คือ่อาการหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ มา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 ดูต้นที่สองนะครับ ต้นต้นนี้ครับต้นอธิบายตรงนี้ อืม
ต้นนี้เมื่อเมื่อก่อนมันมันจะมันจะไม่มีน้ำยางมันอย่างไรก็ทิ้งทิ้งนี่มันมันแห้งเรื้อรังอันนี้
ครับ
พอปล่อยไว้ก็มันมันเปลืองปุ๋ยเปลืองเปลืองลดต้นทุน
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆนี่รอรอโค่นอย่างเดียว
รอโค่น
ครับ
แต่เราก็มาดูใช่ไหม
ครับแต่ก็ลองดู เห็นว่าบริษัท มี
นี่นะครับสร้าง
ปุ๋ยดีเนี่ยนี่เริ่มไหลนะ
นี่นะครับสร้าง อันนี้กระเทาะนะครับ
เออ
นี่นี่นี่สร้างมานะครับ
นี่นี่
แล้วก็สร้าง
หน้าพวกเนี้ย
รู้สึกว่าสร้างเต็มต้นแล้วนะฝั่งนี้ก็มี
นี่นี่เริ่มไหลแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มี
ครับ
ไอ้นี่เรามาเปิดเช้าแรกใช่ไหมมันเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
ปกติกี่เช้ามันถึงจะเต็มหน้า
สามเจ้าขึ้นไป
สามเช้าขึ้นไปอันนี้เช้าแรก แปลงนี้เนี่ยได้ฉีดยาไหม
ฉีดยาเหรอปกปกปกติผมไม่ค่อยฉีดนะ
ใช่ ฮะ
เนี่ยดูดูถวนผมนะผมไม่ค่อยฉีดผมจะปล่อยแบบเนี้ย
ปล่อยไปอันนี้นี่ล่ะตัดเหรอ
อันนี้ไอ้อันเนี้ยมันมันคราวที่แล้วเนี่ยใส่ปุ๋ยเล็กก็ฉีดทีหนึ่ง
อืม อ่ะ
ปกติจะเว้นนานๆ
ดูเลยครับ
โอ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้
้
<laughs> เจ้าของแปลงเขาไม่อยู่ <laughs> นี่นะครับก็จะให้ดูว่า ลักษณะมันจะมายังไงหน้านี้แบบไหนหน้านี้แบบไหนใช่ไหมครับอ่าเป็นไง
ใช้ได้ โอ
อ่าถ้าดีเปิดเลยนะ
้
<laughs> นี่เป็นตัวที่สาม จะลักษณะนี้ อ่ามาดูมาดูตัวที่สี่
นั่นนี่ก็ได้เหรอ
จัดเลย
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้
อ่าเป็นต้นที่สี่
ยัง
Okay.
เนาะ
อ่า
มันก็สร้างมาแล้วใช่ไหม
มันก็สร้างมาแล้วครับ
เพราะว่าดูลักษณะต้นก็แปลงแปลงที่เราผ่านมานะครับหญ้ามันจะปกคลุมหมด ใช่ไหมครับ
ครับ
ความชื้นมันก็ยังมีอยู่อันนี้ถ้าฝนไม่ตกใส่ก็มีความชื้นนี่
ครับนี่ดูดูแปลงแล้วออกเนี่ยผมจะผมจะเว้นมาข้างนอก
แต่ความชื้นมันอยู่ข้างนอก นะครับตัวนี้
เพราะว่ารากหลกฝอยมันอยู่แต่แถวนี้
อ่า นี่ มันก็เริ่มไหลนะครับเริ่มไหลมาเรื่อย
เริ่มไหลแล้ว
แต่ว่าตรงนี้มันเต็มแล้วนะหนึ่งสองสามนะครับเต็ม
อ่า
อันนี้ร่องเต็ม
เนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีแบบเนี้ยแล้วก็หยุดไปเลยเนี่ย
อื มไม่มีเลย
ไม่มีไม่มันไม่มีคำว่าไหล
อืม อันนี้มันได้กินนะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย
เออลองลองดูสิ
ต้นเล็กๆได้กินนะนี่
ฝึกหน้าใหม่เลยลองดูสิ
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้นี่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 
อืม
อีกนิดอีกนิดหนึ่งมันตรงเนี้ย นี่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  ต้นนี้มันมาอาศัยบารมีต้นโน้น เป็นส่วนส่วน
อาศัยสองต้นเลย
อาศัยสองต้นเพราะว่ามันปุ๋ยมันติดกันนี่ได้แล้วแหละ
ฮะ
นี่นี่ต้นนี้ไม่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 เคยบึกกรีดเลยดู
<laughs> มานะครับต้นนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นต้นที่ห้า ต้นนี้โอ้น่า นู่นนะครับไปกินแล้วบันไดเมื่อกี้ไปไหนอะ <laughs> ไม่แบกมาด้วย <laughs> ก็มีสร้างมานะครับมีความชื้นความชื้นเข้ามาให้ ว่าแต่ก่อนนี่เปลือกเหมือนเหมือนกรีดต้นนุ่นเลยใช่ไหม อืมนี่นะครับเป็นต้นที่ห้าเนาะ ต้นที่หกโอ้
ส่วนมากมันจะเนี่ยพอตายนึงเนี่ยมันจะแบบนี้มันเป็นกาบแบบนี้
มัน คือ พวกนี้มันจะไอ้นี่หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อืมพักไว้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้นี่เป็นปีแล้วแหละ
เป็นไงคุณพ่อ
อันนี้อันนี้โอเค
อ่ะ
ไอ้หน้านี้โอเค
ต้นที่หกต้นนี้เพราะว่า
อ่า
ไม่รู้อ่ะโอเคไม่โอเคเนี่ยสอยไปหมดแล้ว นู่นข้างบนนู่น ดูนะครับ <laughs> ที่เจ็ด
ที่เจ็ด
นะครับ อ่ะตัวนี้ก็มีรอย เบิกหาหลายที่แล้วเนาะเหมือนกัน นี่ครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้
อ่ะดึงอีกนิดนึงครับ
ไอ้ถือถือว่าใช้ได้แบบเนี้ย
ฮะ
ครับนี่นี่ใช้ได้เลยเนี่ย
อืม อืม นี่นะครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่า น้ำยางมาแล้ว
มาเร็วนะครับเหลืออีกนะ
เดี๋ยวรวยกับปุ๋ยบริษัทนี้สักที
เหลืออีกนี่ นี่นี่ นะครับนี่เป็นต้นที่เจ็ดนะครับจะลักษณะแบบนี้เนาะใช่ไหมว่าหาหมดแล้วนะครับตัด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 
อืม นี่จะหยุดเลย
ตัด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 อยู่เลยนี่ไหลหยดด้วย
นี่หยุดหยุดไม่ไม่ต่ำกว่าสองปีเลยดูหน้า
โอ้ ต้นเล็กๆเลย
ครับเนี่ยหยุดในหน้าหน้านี้ เบิกซ้ำได้หมดแล้วนะ
ก็ให้กินปุ๋ยได้เฉยๆใช่ไหม
ครับ
อืมนี่ นะครับ
นี่นี่มากดแบบนี้ พอเรากรีดแล้วมันเป็นอย่างนี้
อืม เพราะว่า มันอุ้มน้ำ เนาะ ตรงนี้
อันนี้มันขังน้ำด้วย
มันขังน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ขังเยอะไหม
ก็ก็ก็ไม่เยอะนั่นนี่นี่ใช้ได้
อืม อันนี้เป็นต้นที่แปด อืม อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้รู้สึกว่าจะดีที่สุด
อ่ารู้สึกว่าจะดีที่สุดนะกรีดหลายจุกเลย
อ่า ต้นนี้ น้ำยางมันจะไหลดีที่สุด
อ่านะครับที่เห็นมาเนาะเพราะว่า
ที่เห็นมาในเฉพาะในสวนผมมันนะ
มันก็ใหญ่เนาะใช่ไหมพอใหญ่ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า
อืมมามาดูต้นที่เก้า
อันนี้ใช้ได้ช่วงต้นเนี่ย
อ่ะ ต้นที่เก้าแล้วต้นสุดท้ายอยู่ไหนนี่
นั่นนะครับ
มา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  มาดูต้นสุดท้าย เอามาดูต่อต้นที่สิบนะครับต้นสุดท้ายนะครับมาดู สิบต้น
ใช้ได้สามสามต้นสามต้น
ใช่ไหม ไหล
ที่ไหลดีที่สุด
ใช่ไหมตรงนี้ ไหลดีที่สุดสาม
สาม
ที่เหลือก็สร้างใช่ไหม
ครับ
อ่ะวันนี้นะครับเราก็ทำทั้งหมดสิบต้นใช่ไหมพ่อ อืม
ครับสิบต้นครับ
สภาพนะครับสวนนี้นะครับมันจะต่างกับที่เราไปสองสวนที่ผ่านมานะครับสองสวนมันจะคุมหมดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าตัวนั้นอ่ะวันนี้ที่เห็นสิบต้นคุณพ่อว่าไง
ก็เป็นที่น่าพอใจนะผมว่านะจากที่ว่าเราไม่น้ำยางมันไม่ไหลเลยเนี่ย
อ่า
กลับมาไหล
เจ็ดต้นน่ะมันก็ออกเหมือนกันใช่ไหมแต่มันไม่ไหลตามมีดขนาดนี้มันเพิ่งสร้างมานะครับเพราะว่า
ครับ อ่า แต่ว่าแต่ว่าสามสามต้นเนี่ยไหลไหลดีมาก
อ่า แต่สามต้นนี่ออกปกตินะครับออกไหลดีมากเนาะวันนี้ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับพระอาทิตย์บนหัวแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ร้อนแล้วมันไม่ใช่เช้าเหมือนเมื่อกี้เลย
เมื่อเช้าเมื่อกี้
<laughs> เนาะอ่ะถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่าดูคลิปนี้แล้วผมอยู่ยืนอยู่กับประธานลงจริงไหมเนี่ยให้โทรถามประธานได้ที่เบอร์เลยครับ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งห้าสามแปดเก้าห้าแปดสองหรือว่าถ้าถ้าว่าใคร
Okay.
อยู่ใกล้ๆกับแถวแถว เวียงสะ
ครับ
มามาติดต่อได้ที่สหกรณ์ กองทุนสวนยางบ้านวังใหญ่ต่อไปผมว่าผมจะรับเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับสมาชิกไปทดลองก่อนคือเราไปทดขั้นแรกเราทดลองก่อนแต่ถ้าได้ผลแล้วก็มาซื้อรอบสอง
อ่า ครับผม อ่ารอบแรกเราจะเอามาให้สมาชิกเขาทดลองก่อนอืมนะครับนี่ก็เป็นแปลงที่เท่าไหร่นะแปลงที่สาม
ทดลอง ทดทดทดลองก่อนครับ ครับ แปลงแปลงที่สาม
ที่เห็นนะครับอ่ะวันนี้นะครับใครที่มีน้ำยางตายนึ่งนะครับ
ครับ
ดีกว่าปล่อยปล่อยต้นยืนไว้เฉยๆใช่ไหม
เออปล่อยทิ้งไว้ครับรอขายไม้อย่างเดียว
<laughs> รอไก่ไหมอย่างเดียว ท่านประธานอยากฝากอะไรถึงกับเกษตรกรท่านอื่นไหมที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ลอง
ครับ ผมว่าเราเราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า ของไม่ดีเราต้องทดลองก่อน
อืม ครับ
เราอย่าเพิ่งเชื่อ บางคนก็เขา ส่วนมากก็จะบอกโอ้อย่างนั้นอย่างนั้นไอ้ทดลองก่อนถ้าว่าไม่ดีก็เราเราก็เราก็เราก็ไม่ต้องมาซื้อ
ใช่
ครับ
แต่เรามาทดลองตรงนี้กี่แปลงนะ
อ่า
สิบ สิบแปลงใช่ไหมครับ
สิบแปลงสิบแปลง
ตอนนี้เก็บได้แล้วสามนะครับ
สามแปลงครับ
สามแปลงถือถือว่ายังไงครับสามแปลงผ่านไหม
อ่าผมว่าผ่านนะ
อ่าเหลืออีกเจ็ดแปลง
อยู่ อยู่ในขั้นขั้นดีแล้วกัน
ครับผม
ไอ้สองแปลงที่ผ่านมาเนี่ย สิบต้นออกตั้งสิบต้น
อืม
เป็นมหัศจรรย์มากเพราะ
มหัศจรรย์
เพราะว่าคนคนกรีดเขาเลือกหน้าเป็น
ครับ
ไอ้ผมไม่ได้กรีดเองผมเลือกหน้าบางทีเลือกไม่ถูก ครับ
ท่านประธานมาบอกไม่ได้กรีดเอง
ไม่ได้กินเอง
คือกรีดไปแล้วมันก็เลือกหน้าไม่ถูกไม่ไม่รู้ว่าตรงไหนมันสดชื่นไม่สดชื่นนะครับมันได้ไม่ได้ใช่ไหมครับอ่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ะวันนี้ยังไงนะครับ
ครับแปลงเนี้ยผมจะยินดีเป็นสวนแปลงสาธิตให้
ครับ
ใครที่ว่างมาชมมามาชมได้เลยอยู่ไม่ไกลอยู่กับริมถนน
อืม
ไปมาสะดวก แต่ติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ก็ได้หรือไปที่ที่บ้านวังใหญ่สหกรณ์บ้านวังใหญ่ถามสวนของประธานอยู่ไหนมาทดลองดูได้เลย
ครับผม อ่า ครับผม
ผมยินดีเป็นแปลงสาธิตให้
อืม
ครับ
ใครอยากมาดูงานมาดูแปลงยางนะครับว่าตรงนี้จะสาธิตอะไรได้บ้างเนี่ยเชิญนะครับประธานเปิดโอกาสให้
ครับ เชิญได้เชิญได้เลยครับเปิดโอกาสเลยครับ
อ่านะครับวันนี้อืม
ผมไม่มีไม่มีการเชียร์
ครับ
ถ้าของไม่ดีผมก็ไม่เชียร์
ครับ
แต่เรามาดูของจริงกันว่าเออถ้าได้ผลแล้วค่อยค่อยมาซื้อมาสนับสนุน
ใช่
ครับ
มันต้องดูของจริง
ครับดูของจริงครับ
อืมเนาะ
ของของไม่ดีเราเราไม่ต้องซื้อครับ
อันนี้ ใช่ครับอ่า
ผมยินดีเป็นตัวแทนของบริษัทได้ทั้งทั้งที่ผมไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
<laughs> ของพ่อหมอเกษตรนี่มา
โอ้นะครับ
<laughs> ไม่รู้มาจากไหนใช่ไหม
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้จักไม่
<laughs> เออ
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ถ้าร้อยคะแนนให้กี่คะแนนวันนี้
ผมว่าเก้าสิบขึ้นนะ
ให้เก้าสิบขึ้นนะครับอ่ารอ
ครับถือว่าถือว่าดีดีเลยแต่ยังไม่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 ดีเยี่ยมนะ
ครับผม ครับ
ครับแต่ว่าสองแปลงนั้นผมอยู่เนี่ยผมว่าดีเยี่ยม
แต่ว่าสองแปลงนั้นผมอยู่เนี่ยผมว่าดีเยี่ยม
อืมแต่แปลงนี้
แต่ของผมมัน ไอ้สิบต้นผ่านสามต้นนี้ถือว่าใช้ได้
อ่ะวันนี้
ครับ
เราสองคนก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับและขอบคุณท่านประธานมากๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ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  ยินดีครับยินดีครับครับผมขอต้อนรับ